สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูหมี่กรอบโบราณกันนะคะ เป็นเมนูที่สามารถสร้างอาชีพได้ ทำได้ไม่ยากนะคะ ทำขายกำไรดีมากเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันค่ะ
ก็มีเส้นหมี่แห้งค่ะ มีน้ำมะขาม มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ และน้ำมะนาว ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ซอสพริก น้ำปลา แล้วก็อันนี้เป็นแป้งมันละลายน้ำ พริกแห้ง ใบมะกรูด เอาแกนกลางออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อย แล้วก็หอมซอยค่ะ รายละเอียดของสัดส่วนนะคะ เดี๋ยวจะบอกไว้ในท้ายคลิปนะคะ ส่วนประกอบทั้งหมดเราได้ตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราจะทอดเม็ดมะม่วงก่อนนะคะ เอาเม็ดมะม่วงใส่ลงไปเลย เม็ดมะม่วงสุกแล้วตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วทอดใบมะกรูดต่อค่ะ ระวังไหม้ด้วยนะคะ ต้องคอยคน ตักใบมะกรูดขึ้นไปพักไว้นะคะ แล้วก็ทอดพริกต่อได้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวไปทอดไข่กรอบๆนะคะ ตีประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องให้ขึ้นฟูนะคะ เราจะโรยไข่ผ่านกระชอนค่ะ กรอบแล้วตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ เนี่ยไข่จะกรอบประมาณนี้เลยค่ะ ฉีกออกเป็นบางๆแบบนี้นะคะ ก่อนจะไปทอด ก็ทอดทีละน้อยๆค่ะ ลองแบบนี้ก่อนนะคะ ว่าน้ำมันร้อนหรือยัง ร้อนแล้วใส่ได้เลยค่ะ ลงไปแล้วก็เอาขึ้นได้เลย พองเต็มหม้อเลยค่ะ ลงไปปุ๊บก็ขึ้นได้เลย นี่ค่ะ หมี่ที่ทอดเสร็จแล้ว เป็นประมาณอย่างนี้ ลงไปทีเดียว มันจะฟูขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ต้องน้ำมันร้อนจัด ถ้าไม่ร้อนจัดมันจะด้านค่ะ มันจะไม่ฟูแบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำซอสนะคะ พักหมี่ไว้ตรงนี้ก่อน ของทอดเสร็จหมดแล้วตอนนี้มาทำน้ำซอสกันนะคะ เจียวหอมให้หอมก่อน ใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ เราจะเติมส่วนผสมทุกอย่างที่เราตวงไว้นะคะ ลงไปเคี่ยวในนี้ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำปลานะคะ ส่วนผสมทุกอย่างนี้มีบอกสัดส่วนอยู่ในคลิปแล้วนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ น้ำซอสนี่เราทำเยอะแล้วเราเก็บไว้ได้นะคะ ถ้าวันหลังจะทานก็ทอดเฉพาะหมี่อย่างเดียว ซอสพริกค่ะ น้ำมะนาวค่ะ สมัยโบราณที่เคยเห็นแม่ทำเขาจะใช้น้ำส้มนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาใช้เป็นน้ำมะนาวจะดีกว่ามีประโยชน์กว่าค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวจนให้มันเหนียวได้ที่เลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่แป้งมันนิดนึงนะคะ ลดเวลาการเคี่ยว มันจะทำให้มันเหนียวเร็วขึ้น เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ จะเห็นว่าน้ำซอสเนี่ยมันจะยุ่งยากเครื่องปรุงมันจะเยอะ เพราะฉะนั้นทำทีหนึ่งก็ทำเยอะๆได้เลยค่ะ แล้วก็แบ่งใส่ตู้เย็นไว้ เวลาจะทานตอนหลังก็จะง่ายขึ้น ลองชิมน้ำซอสดูว่ารสชาติได้หรือยัง แต่ต้องระวังนะคะ ร้อนมากเลย รสชาติกำลังดีมากเลย แล้วก็เหนียวแล้ว เพราะว่าเราใส่แป้งมันไปหน่อยหนึ่ง นี้เราแบ่งน้ำซอสมานิดหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาคลุกกับหมี่ ก็แบ่งคลุกทีละก้อนก็ได้หมี่ที่เราทอดไว้นะคะ ทำให้เขาแตกๆเลยค่ะ เพราะว่าจะได้คลุกง่ายหน่อย
ขั้นตอนนี้จะทำให้เส้นหมี่กรอบและอยู่ได้นานนะคะ ผัดให้น้ำซอสกับเส้นหมี่เข้ากันดีค่ะ ผัดเข้ากันดีแล้วก็ไปจัดใส่จานได้เลยค่ะ
โรยด้วยไข่ค่ะ ถ้ายังไม่ทานก็ยังไม่ต้องโรยเครื่องพวกนี้ก็ได้นะคะ แยกไว้เป็นอย่างๆค่ะ เวลาทานจะได้กรอบดี โรยด้วยใบมะกรูด ตามด้วยพริกนะคะ เวลาทานก็หยิบพริกทานด้วยอร่อยค่ะ จานให้สวยๆก็ผักชีนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ ทำเสร็จแล้วต้องมาลองชิมฝีมือตัวเองหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้าง น่าทานมากเลยค่ะ โดยเฉพาะไข่กรอบเนี่ย น่าทานมากเลยตอนเด็กๆ จะเลือกทานแต่ไข่แบบนี้ค่ะ กรอบสุดๆเลย รสชาติกำลังดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ เมนูนี้ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ